ล่าสุดรีบเช็คเลย กลุ่มที่เงินเข้าวันที่ 15 สิงหาคม อย่าลืมไปกดใช้กัน สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนหลายคนกำลังให้ความสนใจ เรื่องเงินช่วยเหลือว่าจะเข้าวันไหนและมีสิทธิ์ อะไรกันบ้าง วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลมาฝากกันค่ะ วันที่ 1 สิงหาคม 1. วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภค 200-300 บาท ตามหลักเกณฑ์ โดยผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าสินค้า อุปโภคบริโภค 300 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ไม่เกิน 100,000 บาท จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 200 บาท โดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการซึ่งไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ 2. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และบขส.ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทาง โดยได้รายละ 500 บาท 3. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม โดยรัฐบาลแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รายละ 45 บาทต่อ 3 เดือน โดยจะต้องใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมเท่านั้น หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือนจะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป สำหรับวันที่ 15 สิงหาคม จะได้เป็นเงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ยกตัวอย่างเช่น จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการไป 100 บาท จะได้เงินคืนจากแวต 5% เข้าบัตรเดือนถัดไป 5 บาท หากจ่ายผ่านบัตร 500 บาท จะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป 25 บาท หรือหากจ่ายผ่านบัตร 1,000 บาท จะได้เงินคืนจากแวตนี้เข้าบัตรในเดือนถัดไป 50 บาทเป็นต้น ทางนี้โดยอัตราภาษีปกติ 7% นั้นแยกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายเงินอยู่แล้ว เมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม 7% ส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไปผ่าน e-money สำหรับ 1% สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจนนั่นเอง และเงินพิเศษผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และต้องถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะแบ่งตามรายได้ของผู้สูงอายุ โดยผู้สูงอายุที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือ 100 บาทต่อเดือน และผู้สูงอายุที่มีรายได้ตั้งแต่ 31,000 บาท ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือ 50 บาทต่อเดือน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ โดยเงินส่วนนี้ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ได้ถึงเดือนกันยายนปี 63 และวันที่ 18 สิงหาคมจะเป็นส่วนลดค่าน้ำประปา แต่จะได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือไม่เกิน 100 บาทต่อเดือน เมื่อบิลค่าน้ำประปามา จะต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร ซึ่งสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ และส่วนลดค่าไฟฟ้า โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด คือ 230 บาท โดยเมื่อถึงสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อย พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตร สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ โดยทั้งสองสิทธินี้เป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่ตุลาคมปี 62 ถึงกันยายนปี 63 รวมระยะเวลาทั้งหมด 11 เดือน เตรียมเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมากรมบัญชีกลางได้โอนเงินค่าสินค้าเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวน 200 บาท สำหรับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลที่มีรายได้น้อยในทุกเดือน กรมบัญชีกลางภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรคนจนจำนวน 13.4 ล้านคน ส่วนความคืบหน้าของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเป็นโครงการที่รัฐบาลช่วยเหลือบุคคลที่มีรายได้น้อยล่าสุด นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังจะเสนอไปยังรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกครั้ง เพื่ออัปเดตฐานข้อมูลของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้เป็นปัจจุบัน รวมทั้งจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไป ตามกำหนดการเดิมกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม ปี 63 ที่ผ่านมาแต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้ไม่สามารถเปิดลงทะเบียนได้ เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย กระทรวงการคลังจะเสนอไปยังรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อีกครั้งในปี 2564 กระทรวงการคลังได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ต่อเนื่องแล้ว แต่จะมีสวัสดิการอื่นเพิ่มเติมอย่างไร ต้องดูตัวเลขสุดท้ายของผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่ามีจำนวนเท่าใด และควรจะมีมาตรการอย่างไรในการดูแลคนกลุ่มนี้ นายลวรณกล่าว ส่วนในเดือนกันยายนนี้รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินให้สวัสดิการพื้นฐานต่อเนื่องให้กับผู้ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในส่วนค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเช่น ค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG หรือก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคน โดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานเป็นต้น สำหรับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ มองว่าปัจจัยสำคัญที่มีผลต่อเศรษฐกิจได้เร็ว คือการกระตุ้นการบริโภค ซึ่งอยู่ระหว่างการศึกษาแนวทางของมาตรการในทุกมิติ รวมถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่อย่างไรก็ตาม คิดว่าทุกวันนี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจเริ่มเปิด คนเริ่มกลับมาทำงานแล้ว ถือเป็นแรงส่งหลักของเศรษฐกิจไทย ดังนั้นอย่ายึดติดกับการเยียวยาเพราะการเยียวยาเกิดขึ้นในวันที่มีมาตรการล็อกดาวน์ประเทศเป็นเวลา 3 เดือน จึงมีมาตรการเยียวยาออกไปให้กับประชาชนเวลา 3 เดือนเช่นกัน ข่าวดีผู้พิการได้สิทธิ์กู้เงินปลอดดอกเบี้ย ไม่ต้องมีคนค้ำ นางธนาพร พรหมสุวรรณ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.กล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการ ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบาง มีความเสี่ยงจากผลกระทบดังกล่าว ทางพก.จึงได้ออกมาตรการการเยียวยาคนพิการ โดยหนึ่งในนั้นคือคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพื่อประกอบอาชีพในวงเงินกู้ไม่เกินรายละ 10,000 บาท โดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่มีดอกเบี้ย ผ่อนชำระภายใน 5 ปี และปลอดชำระหนี้ในปีแรก จากการตรวจสอบของพก.พบว่าคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการจำนวนมาก ไม่สามารถเข้าถึงเงินกู้ของกองทุนได้ ไม่สามารถออกจากบ้านได้ ซึ่งการให้กลุ่มคนเหล่านี้สามารถกู้ยืมได้ โดยไม่มีผู้ค้ำประกันจะทำให้สามารถประกอบอาชีพที่บ้าน หรือในชุมชนได้ นางธนาพรกล่าว โดยผู้พิการหรือผู้ดูแลคนพิการสามารถยื่นกู้ได้ 2 ช่องทาง ประกอบด้วยช่องทางออนไลน์เว็บไซต์ พก. www.dep.go.th/ และศูนย์บริการคนพิการจังหวัดทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2563 ศบค ยันมาตรการเราไม่ทิ้งกันแจกเงิน 5,000 บาทจบไปแล้ว ขออย่าเชื่อข่าวปลอม แฟนเพจ Anti Fake News Center Thailand โพสต์เตือนภัย จากกรณีที่มีการแชร์ว่า ศบค.แจกเงินเยียวยา 5,000 บาทต่ออีก 1 เดือนว่า ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือศบค.ได้ออกมาชี้แจงว่า ไม่เป็นความจริงเนื่องจากทางศบค.ไม่เคยกล่าวว่ามีการต่อมาตรการเยียวยาอีก 1 เดือน ตามที่กล่าวอ้าง อีกทั้งปัจจุบันมาตรการเราไม่ทิ้งกันหรือมาตรการเยียวยา 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือนนั้นได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว และขณะนี้ยังไม่มีการพิจารณาถึงเรื่องการต่อมาตรการเยียวยาออกไปอีก 1 เดือนสำหรับกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิตามมาตรการ แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเนื่องจากประสบปัญหาโอนเงินไม่สำเร็จ เพราะชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อ และนามสกุลที่ลงทะเบียนไว้ กระทรวงการคลังยังดำเนินการโอนเงินให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ โดยขอให้ผู้ได้รับสิทธิ์ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งจะมีการโอนเงินให้ผู้ได้รับสิทธิ์ต่อไป ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าว และขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลดังกล่าว ต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับ ข้อมูลข่าวสารจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือศบค สามารถติดตามข้อมูลได้ที่ Facebook ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือศบค หรือโทร 1111 เปิดเกณฑ์คุณสมบัติและวันลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ เชื่อว่ามีหลายคนรอคอยการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเปิดรอบใหม่ว่าเมื่อไหร่จะเปิดให้ลงทะเบียน จากคนที่พลาดไปก่อนหน้านี้ทั้งกลุ่มลงทะเบียนไม่ทัน เอกสารไม่ครบ ลงทะเบียนไม่ผ่าน หรือบางคนตอนนั้นยังไม่ลำบากเหมือนตอนนี้ ล่าสุดมีข่าวดีจากนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตอนแรกจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ต้องเลื่อนมาเรื่อยๆเพราะการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยนายลวรณแสงสนิทได้เปิดเผยว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่หลังจากที่โควิดคลี่คลายภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน ซึ่งตอนนี้ก็เขียนหลักเกณฑ์ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว รอเสนอรัฐมนตรีจาก กระทรวงการคลังคนใหม่ ส่วนหลักเกณฑ์ก็จะเข้มกว่าเดิมจากเงื่อนไขในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือเป็นผู้ว่างงาน หรือมีรายได้ส่วนบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีแต่สำหรับการลงทะเบียนรอบใหม่นี้ผอ.ลวรณบอกว่าจะพิจารณาจากรายได้รวมทั้งครอบครัว หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัว ซึ่งต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี โดยเกณฑ์การพิจารณาในรูปแบบใหม่นั้นทำเพื่อแก้ไขปัญหาผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด แต่กลับมีฐานะดีเนื่องจากได้รับการเลี้ยงดูจากลูกหลานหรือบุคคลอื่นในครอบครัว ส่วนเกณฑ์อื่นๆที่ใช้ คัดคำว่า ใครจนจริงจนไม่จริงก็ยังคงใช้เกณฑ์เดิม ก็คือคุณสมบัติของคนจนก็คือ 1. สัญชาติไทย 2. บุคคลนั้นๆต้องว่างงานหรือมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาท 3. อย่างที่บอกไปแล้ว รายได้รวมทั้งครอบครัว หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี 4. อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป 5. ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่ เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส.พันธบัตรรัฐบาลและตราสารหนี้ 6. ไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมาย ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัว A มีสมาชิกในครอบครัวจำนวน 4 คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ 400,000 บาทต่อปี ส่วนคนอื่นๆในครอบครัวไม่มีรายได้ วิธีคิดคือรายได้พ่อ 400,000 บาท หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัวเท่า 4 คนเท่ากับ 100,000 บาท ย่อมเท่ากับว่าครอบครัว A มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัว B มีสมาชิกในครอบครัวจำนวน 4 คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ 200,000 บาทต่อปี ลูกชายสามารถหารายได้ 300,000 บาทต่อปี วิธีคิดก็คือ รายได้พ่อและลูกชาย 500,000 บาท หารด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัว 4 คนเท่ากับ 125,000 บาท ย่อมเท่ากับว่า ครอบครัว B ไม่สามารถมีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ